เฮียถ้าผมติดเครื่องเสียงรถยนต์แบบนี้แล้วผมเอารถไปขายราคาตกไหมครับ
ตกแน่นอนครับ แต่ต้องดูครับว่าติดเครื่องเสียงแล้วมันตกเพราะสาเหตุจากอะไร โดยเฉพาะถ้าเราติดเครื่องเสียงที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมีการไปยุ่งกับระบบไฟฟ้าของรถ แล้วมีการตัดแต่งตัวรถเนี่ยยังไงก็ตกครับ โดยเฉพาะรถไฟฟ้าครับ ถ้าไม่ระวังในการติดนะฮะตกร่วงระนาวแล้วมีผลกระทบกับการใช้งานด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ปัจจุบันนี้ของเราเนี่ยพัฒนางานติดตั้งขึ้นมาทำให้เป็นลำโพงออกแบบมาแบบปลั๊กตรงรุ่นลำโพงตรงรุ่นเป็น plug and play ทั้งหมดครับซึ่งทุกอย่างจะติดตั้งเข้าช่องเดิมทำให้เวลาขายรถแล้วเนี่ยไม่มีผลกับการขายรถเลยครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเราถนัดมากเลย
เฮียแล้วระบบ Plug and Play เนี่ยไว้ทำอะไรครับ
ระบบ Plug and Play มีข้อดีคือเป็นปลั๊กที่มาเสียบเข้าหากัน โดยที่ไม่มีการตัดแต่งตัวรถ ไม่ต้องตัดต่อสาย ทุกอย่างติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็ว และไม่มีผลกระทบกับระบบไฟของรถไฟฟ้าด้วยครับ สรุปเลยนะครับ รถราคาจะร่วงหรือไม่ร่วงขึ้นอยู่กับการติดตั้งลำโพงนั้นๆด้วยครับว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า ปกติรถมือสองราคาจะร่วงไม่ร่วงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกลไกของตลาดครับมันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องเสียงที่เราติดเข้าไปเนี่ยกลับทำให้คุณภาพของรถขายได้ราคาดีขึ้น แต่ถ้าการติดตั้งลำโพงทำให้ราคาของรถยนต์ร่วงหรือไม่ร่วงขึ้นอยู่กับการติดตั้งของลำโพงด้วยครับว่าได้มาตรฐานมากหรือน้อยขนาดไหนครับถ้าใครมีข้อสงสัยหรือปัญหาเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยว WillyMirage จะมาตอบคำถามข้อสงสัยให้ครับ